ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สมุนไพรของเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์เหลือไม่มากนักเดิมเฉินเซี่ยงคิดว่าหากใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นควบคู่ไปด้วยจะทำให้สกัดกลั่นเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์ได้ง่ายๆเพราะทักษะจำลองการสกัดกลั่นสามารถทำให้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆช้าลงแต่กับเจ้าเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์เม็ดนี้กลับทำให้เขาคาดไม่ถึง ยามนี้เป็นขั้นตอนการควบแน่นเม็ดยาเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นอย่างช้าๆเพราะเขายังไม่เชี่ยวชาญพอ แต่เมื่อเขาเพิ่งเริ่มถ่ายปราณเข้าไปกลายเป็นว่าปราณสายฟ้าของเขาและปราณสายฟ้าของสมุนไพรขัดแย้งกันเขาต้องพยายามทำให้ปราณทั้งสองสายผสานเข้ากันให้ได้อย่างราบรื่น ต้องทราบว่าเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์สามารถทำอันตรายนักสู้ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นอำนาจของมันย่อมไม่ธรรมดาผู้สกัดกลั่นมันต้องสะกดปราณที่รุนแรงและบีบอัดมันให้กลายเป็นเม็ดเล็กๆให้ได้ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การบีบอัดปราณก็คล้ายกับการบ่มเพาะปราณหากผู้บ่มเพาะมีศักยภาพสูงขึ้นคุณภาพของปราณก็จะมากขึ้นเมื่อยามที่บีบอัดมันอำนาจที่ได้ก็จะมากขึ้นซึ่งเฉินเซี่ยงไม่ได้แคลงใจกับพลังอำนาจของเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์เลยแม้แต่น้อย เตาปรุงยามังกรเพลิงสะเทือนอย่างรุนแรงก่อนเฉินเซี่ยงจะล้มเหลวอีกครั้ง เฉินเซี่ยงทำเตาระเบิดมากกว่า ยี่สิบ ครั้งจนทำให้ตัวเขาต้องทึ้งผมตัวเองอย่างบ้าคลั่งแค่เม็ดยาระดับลึกล้ำขั้นกลางแต่ข้ากลับสกัดกลั่นล้มเหลวตั้งหลายครั้งนี้ถ้าข้าสกัดกลั่นเม็ดยาระดับพิภพหรือระดับสวรรค์ ข้าจะทำยังไงล่ะทีนี้ การสกัดกลั่นเม็ดสายฟ้าสวรรค์ต้องใช้เวลาเพราะเมื่อยามที่ถ่ายปราณสายฟ้าเสริมเข้าไปต้องทำอย่างช้าๆและระมัดระวังทำให้เวลาในการถ่ายปราณนั้นยาวนานซึ่งเฉินเซี่ยงใช้เวลาไปหนึ่งวันเต็มๆเมื่อยามที่ฮวาเซียงเวสกดันเม็ดยาคืนชีพข้าคิดว่านางต้องใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นควบคู่กันไปทำให้นางสกัดกลั่นได้สำเร็จ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะนางมีพื้นฐานการสกัดกลั่นที่ไม่ธรรมดา นางมีความรู้เรื่องสมุนไพรหลากหลายแม้นางจะพบสมุนไพรที่ไม่คุ้นเคยแต่ด้วยทักษะจำลองการสกัดกลั่นจะทำให้นางคุ้นเคยกับมันได้ในช่วงเวลาสั้นๆหากเจ้าอยากบรรลุระดับเดียวกันกับนางเจ้าต้องขัดเกลาทักษะจำลองการสกัดกลั่นของเจ้าให้สมบูรณ์แบบมากกว่านี้ซูเหมยเหยาเดินเข้ามาหาเฉินเซี่ยงก่อนสัมผัสใบหน้าของเขาเบาๆเพื่อปลอบโยน เป่ยยู่ยู่กล่าวเจ้ายังพอมีสมุนไพรเหลืออยู่ลองดูอีกหน่อยเถอะ เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกการมีสองสาวคอยให้กำลังแบบนี้ทำให้เขาต้องทุ่มความพยายามอย่างหนักเขาเอาสมุนไพรของเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์ออกมาแล้วเริ่มสกัดกลั่นต่อ ซูเหมยเหยากล่าวว่าเม็ดยาหยวนทองคำพิสุทธิ์และเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์นั้นค่อนข้างพิเศษแม้พวกมันจะง่ายต่อการระเบิดยามสกัดกลั่นแต่หากมีความเข้าใจพวกมันเป็นอย่างดีการจะสกัดกลั่นเม็ดยาระดับสูงขึ้นย่อมไม่ใช่เรื่องยากเพราะการสกัดกลั่นเม็ดยาหยวนทองคำพิสุทธิ์และเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์นับเป็นการสร้างพื้นฐานการสกัดกลั่นที่ดี หนึ่งวันสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาได้เพียงหนึ่งชุดทั้งยังควบกลั่นน้ำสวรรค์สร้างไปด้วยยอทำให้เขามีสมุนไพรในครอบครองมากมายแม้สมุนไพรบางชนิดจะไม่จำเป็นต้องใช้แต่การที่ได้เห็นพวกมันก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นดอกก้าวข้ามความตายและสมุนไพรระดับพิภพอีกหลายชนิด การใช้พลังวิญญาณช่วยสะกดข่มปราณอย่างน้อยก็ทำให้เฉินเซี่ยงผ่อนคลายมากขึ้น เพราะในการปรุงยาจะเผาพลาญสัมผัสของเขาเป็นจำนวนมากทำให้ไม่อาจใช้มันสะกดข่มปราณที่รุนแรงได้อย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งของเขาจะทำให้เขาควบคุมปราณสายฟ้าได้ดีมากขึ้น ในการสกัดกลั่นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ภายในเตาปรุงยาของเฉินเซี่ยงปรากฏเม็ดกลมรอบๆมีสายฟ้าขดพันไปมา ยามนี้เฉินเซี่ยงสามารถถ่ายปราณสายฟ้าของตนและผสานเข้ากับปราณสายฟ้าของสมุนไพรได้สำเร็จเหลือเพียงต้องบีบอัดเม็ดกลมและปราณสายฟ้าเข้าด้วยกันจนกลายเป็นเม็ดยา เม็ดกลมที่ปรากฏในเตาปรุงยามังกรเพลิงมีขนาดเท่านิ้วมือแต่เฉินเซี่ยงต้องทำให้มันมีขนาดเท่าเมล็ดถั่วเพื่อที่ยามที่เม็ดยาแสดงผลมันจะรุนแรงยิ่งขึ้น ยามนี้เฉินเซี่ยงบรรลุมาถึงขั้นตอนการบีบอัดเม็ดยามันทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเขาปลดปล่อยพลังวิญญาณเพื่อสะกดข่มปราณสายฟ้าอย่างต่อเนื่องขณะที่เม็ดกลมก็เริ่มหมุนวนอย่างช้าๆจนมีขนาดเท่าเมล็ดถั่วด้วยเวลาเพียงไม่นาน เสร็จ เสร็จแล้ว เฉินเซี่ยงผ่อนคลายพลางตะโกนขึ้นด้วยความประหลาดใจ เมื่อเปิดฝาเตาเฉินเซี่ยงก็ยื่นมือไปหยิบเอาเม็ดยาสีฟ้าออกมาก่อนกล่าวอุตส่าห์เสียเวลาสกัดกลั่นตั้งนานถึงการสกัดกลั่นจะยากแต่สุดท้ายได้เม็ดยาเล็กๆแค่นี้ไม่คุ้มค่าเอาซะเลย ถ้าเจ้าเชี่ยวชาญพอการสกัดกลั่นมันจะทำได้ง่ายขึ้นเมื่อถึงยามที่ต้องเสริมปราณสายฟ้าเข้าไปมันจะทรงพลังมากขึ้นจนสามารถทำอันตรายนักสู้ในขอบเขตวิญญาณขั้นสุดท้ายได้แม้อีกฝ่ายจะไม่บาดเจ็บสาหัสแต่ก็จะทำให้คู่ต่อสู้ชะงักแต่หากเจ้าใช้เม็ดยาในปริมาณมากๆในคราวเดียวแม้จะเป็นนักสู้ขอบเขตจิตวิญญาณก็ไม่สามารถต้านทานได้ ซูเหมยเหยาหยิบเม็ดยาสีฟ้าที่อยู่บนฝ่ามือเฉินเซี่ยงขึ้นมาพลางกล่าวต่อเม็ดยาของเจ้าคุณภาพต่ำถ้าเป็นเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์คุณภาพสูงอำนาจของมันจะรุนแรงกว่านี้แต่หากเจ้าเชี่ยวชาญเจ้าจะสกัดกลั่นจำนวนเม็ดยาต่อครั้งได้มากขึ้นทั้งปราณที่เจ้าถ่ายเสริมเข้าไปก็จะรุนแรงมากขึ้นเหมือนกับตอนที่เจ้าบีบอัดปราณจำนวนมหาศาลเข้าสู่เมล็ดธาตุอำนาจของมันสามารถทำลายนักสู้ขอบเขตขันติได้เลยทีเดียว เฉินเซี่ยงไม่กล้าดูถูกเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์แต่ก็ยังไม่สามารถทดสอบได้ หากเป็นการต่อสู้ถ้าโยนมันเข้าไปในปากของอีกฝ่ายได้ เป่ยยู่ยู่กล่าวใบหน้าที่ละเอียดองดอนองหมางของนางกลับปรากฏความโหดเหี้ยมจนทำให้เฉินเซี่ยงสั่นสะท้าน หากอีกฝ่ายกลืนมันลงไปแล้วระเบิดในท้องแน่นอนว่าอวัยวะภายในของอีกฝ่ายต้องระเบิดการกระทำเช่นนั้นนับว่าโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก สกัดกลั่นเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์ไปเรื่อยๆเมื่อเจ้าคุ้นเคยกับมันแล้วเจ้าก้อยสกัดกลั่นสิ่งที่ทรงพลังมากกว่าอย่างผงกร่อนวิญญาณ ซูเหมยเหยาคืนเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์ให้กับเฉินเซี่ยง ผงกร่อนวิญญาณสิ่งที่สามารถกัดกร่อนกลั่นร่างกายที่ทรงพลังมันทำให้เฉินเซี่ยงตื่นเต้น ดังนั้นเขาจึงตั้งใจสกัดกลั่นเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์อย่างต่อเนื่องแม้ยามนี้เขาจะสกัดกลั่นได้สำเร็จอีกครั้งแต่นั่นยังไม่นับว่าคุ้นเคย สมุสมุนไพรที่เฉินเซี่ยงมีกล่าวได้ว่าสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยเพราะเขามีน้ำสรรสร้างเมื่อยามที่เขาควบกลั่นออกมาเขาก็ส่งให้ซูเหมยเหยาเพื่อสร้างสมุนไพรขึ้นมาอีกครั้งและที่สำคัญเฉินเซี่ยงต้องสกัดกลั่นเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์เป็นจำนวนมาก เพราะเมื่อถึงยามจำเป็นเม็ดยาชนิดนี้จะกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตของเขาได้อย่างดี เมื่อเวลาผ่านไปเฉินเซี่ยงค่อยๆคุ้นเคยกับการสกัดกลั่นเม็ดยาสายฟ้าสวรรค์อย่างช้าๆจนทำให้การสกัดกลั่นเร็วขึ้นยามนี้เฉินเซี่ยงใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงในการสกัดกลั่นหนึ่งเดือนผ่านไปเฉินเซี่ยงได้เม็ดยาสายฟ้าสวรรค์ถึงห้าสิบเม็ดช่วงแรกเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นพลาดไปมากมายแต่หลังจากนั้นการสกัดกลั่นก็ค่อยๆดีขึ้น วัตถุดิบสกัดกลั่นผงกร่อนวิญญาณมีมากมายจริงๆเฉินเซี่ยงสูดหายใจเล็กน้อย สมุนไพรที่ใช้สกัดกลั่นผงกร่อนวิญญาณมาจากต้นทำลายวิญญาณซึ่งเขาต้องทำให้ดอกผลใบรากของต้นทำลายวิญญาณกลายเป็นผงหากกายเนื้อถูกผงกร่อนวิญญาณเข้าไปมันจะถูกหลอมละลายอย่างรวดเร็วผงกร่อนวิญญาณนับเป็นสิ่งชั่วร้ายและเป็นสิ่งต้องห้ามหากถูกพบว่าใช้คนผู้นั้นจะถูกนักสู้จากนิกายฝ่ายธรรมไล่ล่า ดังนั้นหากเฉินเซี่ยงต้องใช้เขาต้องใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างสูง ต้นทำลายวิญญาณนั้นมีขนาดใหญ่ทั้งยังดูแปลกตาดอกใบและผลของต้นทำลายวิญญาณนั้นเป็นสีขาวบริสุทธิ์แม้ฝ่ามือของเฉินเซี่ยงจะใหญ่แล้วแต่เมื่อเทียบกับต้นทำลายวิญญาณมือของเขากลายเป็นเล็กไปเลย ดอกใบผลยางไม้และรากทั้งหมดนี้สามารถสกัดกลั่นจนกลายเป็นผงกร่อนกระดูกที่น่าสะพรึงกลัวแม้เป็นในแดนสวรรค์หากกล่าวถึงมันผู้คนที่รู้จักย่อมมีท่าทีเปลี่ยนไป การสกัดกลั่นผงกร่อนวิญญาณไม่ถือว่ายากนักเจ้าเคยสกัดกลั่นผงหยกขาวมาแล้วการสกัดกลั่นของพวกมันจะคล้ายๆกันบางทีเจ้าอาจสำเร็จตั้งแต่ในครั้งแรกวัตถุดิบที่ใช้สกัดกลั่นผงกร่อนวิญญาณมีแค่ต้นทำลายวิญญาณเพียงอย่างเดียวแต่หากฝ่ายธรรมภพเข้าพวกขาจะเข้าทำลายมันจนสูญพันธุ์ทั้งหมด ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดกล้าใช้เพราะหากถูกฝ่ายธรรมภพเข้าคนผู้นั้นจะถูกไล่ล่าสังหารจนกว่าจะตาย ซูซูเหมยเหยากล่าวจริงจังข้าไม่เคยสกัดกลั่นมันมาก่อนแต่อาจารย์น้อยของข้าได้บอกขั้นตอนการสกัดกลั่นกับข้าไว้ หากต้นทำลายวิญญาณมีคุณภาพสูงผงกร่อนวิญญาณที่ได้ก็จะรุนแรงมากขึ้นจนถึงขั้นที่ไม่สามารถต้านทานการกัดกร่อนของมันได้พลังการกัดกร่อนของมันนับว่าท้าทายสวรรค์ของสิ่งนี้แม้เป็นพระเจ้ายังหวาดกลัวนับประสาอะไรกับมนุษย์และชาวแดนสวรรค์ ดังนั้นของสิ่งนี้จึงกลายเป็นสิ่งต้องห้ามที่ไม่ให้นักปรุงยาคนใดถือครอง แต่วิธีป้องกันยังมีอยู่นั่นคือต้องอาบยางไม้ของต้นทำลายวิญญาณเป็นเวลาสามวันสามคืนมันจะทำให้ผงกร่อนวิญญาณไม่สามารถกัดกร่อนเจ้าได้นอกจากนี้ยังเคยมีคนกล่าวว่ามันสามารถป้องกันการกัดกร่อนจากพลังงานอื่นๆได้ด้วย เจ้าต้องรออีกสักพักรอให้ศิษย์น้องรวบรวมยางไม้ได้มากพอแล้วเจ้าก้อยไปแช่มันไปอยู่กล่าว เฉินเซี่ยงพลันเกิดความคิดชั่วร้ายเขายิ้มพลางกล่าวข้าว่าเราน่าจะลงแช่ด้วยกันถ้าข้าแช่คนเดียวคงจะเสียเปล่ากว่าจะได้ยางไม้มาก็ยากไม่ใช่เหรอ ซูเหมยเหยายิ้มพลางกล่าวก็ฟังดูดีแต่ขอข้าคิดก่อน ท่วงท่าของนางดูเกี้ยวพานางจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยแววตาเสน่หาแต่เมื่อรวมการแต่งกายของนางทำให้เฉินเซี่ยงเริ่มคิดฟุ้งซ่าน เป่ยยู่ยู่แค่นเสียงเบาๆเป็นเรื่องจริงที่ยางไม้มีจำนวนไม่มากกว่าจะมียางไม้ออกมาอีกรอบก็ต้องใช้เวลาทั้งเวลาก็ยังมีจำกัดดังนั้นหากลงแช่ด้วยกันนับว่าได้ประโยชน์สูงสุด การสกัดกลั่นผงกร่อนวิญญาณต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมากห้ามปล่อยให้มันขยับเคลื่อนไหวต้องใช้สัมผัสสักห่อหุ้มเพื่อให้มันลอยอยู่กลางอากาศตลอดเวลาหากมันสัมผัสสิ่งใดเข้าก็จะโดนกัดกร่อนเอา ดูเหมือนต้องอาบยางไม้ของต้นทำลายวิญญาณให้เร็วขึ้นหน่อยไม่งั้นถ้าถูกผงกร่อนวิญญาณเข้าคงเป็นปัญหาแน่นี่เป็นครั้งแรกในการสกัดกลั่นเม็ดยาที่ทำให้เฉินเซี่ยงกังวล เฉินเซี่ยงคิดว่านอกจากตัวเขาจะลงไปแช่แล้วเตาปรุงยาของเขาก็ต้องลงไปแช่เพื่อป้องกันการกัดกร่อนด้วยเตาปรุงยามังเกริงนับเป็นเป็นสุดยอดสมบัติในแดนสวรรค์หากมันพังไปเฉินเซี่ยงคงได้ร้องไห้หลายวันแน่ ยางไม้ของต้นทำลายวิญญาณเป็นของเหลวใสที่จะช่วยให้ผงกร่อนวิญญาณไร้ผลกับร่างกายของผู้อาบถึงจะเอาใบผลหรือรากมาสกัดเป็นผงพวกมันก็ไม่สามารถทำอันตรายอะไรได้แต่หากเอาพวกมันทั้งหมดมารวมกันพวกมันจะกลายเป็นผงกัดกร่อนที่น่าสะพรึงกลัวเฉินเซี่ยงต้องสกัดกลั่นมันด้วยความระมัดระวัง การสกัดกลั่นไม่ได้ยากมากนัก ส่วนที่ยากที่สุดคือการอบพวกมัน แต่การผสานพวกมันเข้าด้วยกันนับเป็นเรื่องง่ายเฉินเซี่ยงต้องควบคุมเพลิงอย่างระมัดระวังต้องใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมไม่งั้นพวกมันจะไหม้ แต่เพราะเฉินเซี่ยงมีจิตวิญญาณเพลิงจักรวาลมีทักษะเพลิงพระเจ้าทำให้เขาบรรลุการควบคุมเพลิงในระดับสมบูรณ์แบบ ดังนั้นการอบสมุนไพรไปพร้อมๆกับทักษะจำลองการสกัดกลั่นจึงทำได้อย่างผ่อนคลายซึ่งเป็นอย่างที่ซูเหมยเหยากล่าวว่ามันไม่ยากเท่าใดนัก ตอนนี้เฉินเซี่ยงรู้แล้วว่าเหตุใดผู้คนในแดนสวรรค์ถึงได้หวาดกลัวของสิ่งนี้นั่นเพราะมันสกัดกลั่นได้ง่ายแต่อานุภาพทำลายล้างสูงส่งหากมีต้นทำลายวิญญาณคุณภาพสูงอยู่ในมือนักปรุงยาผู้เชี่ยวชาญผู้คนทั้งแดนสวรรค์คงไม่อาจข่มตานอนผงกร่อนวิญญาณคือผงที่ไร้สีไร้กลิ่นหากสัมผัสถูกเพียงเล็กน้อยร่างกายของผู้สัมผัสก็จะหลอมละลายลงอย่างช้าๆอำนาจการกัดกร่อนของมันยากเกินต้านทานทั้งความเร็วในการกัดกร่อนของมันก็น่าสะพรึงกลัวมาก เป่ยยู่ยู่และซูเหมยเหยารีบเข้าไปในแหวนเพื่อใช้น้ำสรรสร้างสร้างยางไม้ของต้นทำลายวิญญาณแต่นับว่าช้ามากเพราะต้นทำลายวิญญาณจำเป็นต้องใช้พลังงานปริมาณมหาศาลหากเอาน้ำสรรสร้างปริมาณเท่ากันไปสร้างสมุนไพรระดับลึกล้ำขั้นกลางป่านนี้คงได้สมุนไพรไปหลายร้อยต้นแล้ว ผ่านไปสองชั่วโมง ในที่สุดเฉินเซี่ยงก็สกัดกลั่นผงกร่อนวิญญาณจำนวนไม่มากออกมาผงแป้งเหล่านี้ละเอียดและโปร่งใสทั้งยังมีขนาดเล็กจนดูราวกับมันเป็นอากาศธาตุทั่วไป ตอนนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกหวาดกลัวเขาไม่กล้าสัมผัสมันหากนิ้วของเขาไปจิ้มโดนบางทีฝ่ามือทั้งหมดของเขาอาจจะถูกมันหลอมภายในพริบตา จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นพลังวิญญาณสามารถป้องกันการกัดกร่อนของมันได้หลงเสวียอีกล่าว ซูเหมยเหยาใช้น้ำสรรสร้างที่เฉินเซี่ยงควบกลั่นเป็นเวลานานทั้งหมดไปกับการสร้างยางไม้ของต้นทำลายวิญญาณ เมื่อเห็นสนามเต็มไปด้วยของเหลวใสๆที่แผ่รัศมีแปลกๆออกมาเฉินเซี่ยงจึงยิ้มอย่างชั่วร้ายพลางจับจ้องไปยังซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่ให้ข้าลงไปแช่ก่อนแล้วค่อยเป็นพวกท่านดีไหม แค่เจ้าลงไปแช่คนเดียวสามวันสามคืนยางไม้พวกนั้นก็ไร้ประโยชน์แล้ว ซูเหมยเหยากล่าวพลางเริ่มถอดเสื้อของนางออกฉากที่เห็นทำให้เฉินเซี่ยงเปล่งเสียงหัวเราะอันชั่วร้ายออกมา ต้องถอดหมดหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยสีหน้าจริงจัง ถ้าไม่ถอดหมดยางไม้ส่วนมากก็จะถูกเสื้อผ้าดูดซับไปซูเหมยเหยาหันหลังให้เฉินเซี่ยงก่อนจะปลดเสื้อผ้าของนางออกทั้งหมด เมื่อเห็นผิวพรรณที่ชวนลุ่มหลงราวกับสะกดวิญญาณของซูเหมยเหยาทำให้เฉินเซี่ยงกลืนน้ำลายอึกใหญ่ดวงตาของเขาเปล่งประกายเจิดจ้า แต่ซูเหมยเหยาก็รีบลงสอย่างรวดเร็วเอวขาวนวลคอดกิ่วก้นอันอบอิ่มขาเรียวขาวราวกับหิมะทั้งได้รูปและหน้าสัมผัสภาพที่งดงามเหล่านี้วงเวียนอยู่ในความคิดของเฉินเซี่ยง ในขณะที่เขากำลังดำดิ่งอยู่กับความคิดจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงจอมขณะที่เขามองซูเหมยเหยาเมื่อครู่เป่ยยู่ยู่ก็ฉวยโอกาสลงไปในน้ำแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เฉินเซี่ยงเสียใจมาก เขาพลาดโอกาสที่จะได้เห็นผิวพรรณที่สมบูรณ์แบบของเป่ยยู่ยู่ที่สามารถทำให้เขาตกอยู่ในภวังค์ราวกับเพียงได้เห็นแค่แผ่นหลังก็พอใจแล้ว แต่นอกจากเขาจะดูเรือนร่างพวกนางแล้วพวกนางก็ยังดูร่างกายของเขาเหมือนกันนั้นเพราะเฉินเซี่ยงรู้ว่าพวกนางอยู่ในแหวนจนเบื่อ ดังนั้นพวกนางจึงแอบดูร่างกายของเขาอยู่บ่อยๆจนกระทั่งน่าจะรู้แล้วว่าเขามีขนทั้งหมดกี่เส้น เฉินเซี่ยงก็ลงไปแช่ในสระเช่นกันด้วยความที่สระอาบน้ำไม่ใหญ่มากทำให้ทั้งสามอยู่ใกล้กันเฉินเซี่ยงสามารถมองเห็นหน้าอกอันสมบูรณ์แบบของพวกนางได้อย่างชัดเจน แต่พวกนางก็เอามือทั้งสองข้างปิดไว้มันทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกเหมือนสูญเสียอะไรบางอย่างไป
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ